หากทำผิดเราจะแก้ตัวตอนไหน หากต้องการมีความสุข ต้องมองความเป็นจริงของชีวิตให้ออกว่า เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแต่ละเหตุการณ์นั้น ล้วนแล้วแต่เป็นภาพจากการกระทำในอดีตของเราทั้งสิ้น เรื่องบางเรื่องดูเหมือนช่างไม่ยุติธรรมกับเราเลย จนบ่อยครั้งต้องตั้งคำถามกับตนเองว่า ทำไมเรื่องราวร้ายๆเช่นนี้จึงต้องมาเกิดขึ้นกับตัวเรา ดูเหมือนไม่สมกับเหตุในปัจจุบัน แต่ถ้าสาวให้ลึก จะพบว่าเป็นสิ่งที่สมกับกรรมในอดีต ที่เราเป็นผู้กระทำไว้เองทั้งหมด ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ไม่มีสิ่งใดที่เป็นเรื่องบังเอิญ สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราล้วนเกิดจากการกระทำในอดีตและปัจจุบันของเราเองทั้งสิ้น แต่อย่างไรก็ตาม หากเรายังมีลมหายใจ นั่นหมายถึงว่า เรายังมีโอกาสแก้ตัว เพราะผลจากการกระทำในปัจจุบัน ก็จะกลายไปเป็นภาพของเราในอนาคต ในภพชาติเบื้องหน้า หากเราต้องการให้ชีวิตเราดี ให้สมบูรณ์ขึ้นมากแค่ไหน เราก็ต้องสร้างเหตุแห่งการได้มาในสิ่งนั้นมากขึ้นแค่นั้น ซึ่งจะเห็นว่า เราสามารถลิขิตชีวิตตัวเองได้ เมื่อได้ศึกษาให้เข้าใจความเป็นจริงของชีวิตอย่างนี้แล้ว เราต้องประกอบเหตุให้กับตนเองใหม่ โดยการสำรวจดูว่า ในอดีตเราทำผิดพลาดมาอย่างไร เราจึงต้องมาประสบกับสภาพที่ทุกข์ร้อนใจอย่างที่เป็นอยู่ในชาตินี้ และอะไรที่เป็นการกระทำที่ไม่ดีที่จะเป็นเหตุทำให้เราไปเสวยวิบากใหม่ที่เลวร้ายยิ่งกว่านี้ หากเรารู้แล้ว เราต้องรีบปรับปรุง ต้องเลิกทำ ดูเหมือนยากในตอนต้น แต่มันก็ยากพอสู้ หากเราสู้ สิ่งนั้นก็ไม่ยาก เมื่อรู้และเข้าใจอย่างนี้ ให้เราลิขิตชีวิตของตัวเองใหม่ มุ่งทำความดีอย่างยิ่งยวด บกพร่องตรงไหนก็ให้รีบทำ รีบแก้ไขให้ได้ ในขณะที่เรายังมีสิทธิ์ใช้ลมหายใจอยู่ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปใช้วิบากกรรมอันยาวนาน และบันดาลให้เราได้เจอเจอแต่สิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในอนาคต